นี่ครับถึงขั้นตอนการขึ้น โครงสร้างด้านนี้แล้ว
ด้านข้าง
เอออ๋อด้านข้างอันนี้เราจับเพื่อให้นี่มันแข็งก่อนแล้วค่อยเอาอันนี้ลงมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่อยซอยลงไป
อ่า
เราผ่านล่างพอหน้าเราได้แล้วเดี๋ยวฐานรอบข้างเราก็เริ่มทำได้เลย เนี่ยพอพอถึง
ต้องทำอันนี้ก่อนแล้วถึงค่อยไปรับไปทำอันนู้นดูอ่ะพี่
ใช่พอนี้มันได้ปุ๊บเดี๋ยวก็ทำตามไป เนี่ยพอถึงเวลาเราก็ยึดนี่
นี่ อ่า
มันจะแข็งแรง
นะครับค่อยๆไปทีละฝั่งนะครับ เป็นไงหนึ่งวันรวดเร็วมาก หลังจากการขึ้นโครงสร้างขยาย body เจ้าตัวโปรเจกต์ในครั้งนี้ออกมาแล้วเนี่ย ทำให้เราคิดว่ามันน่าจะมีลูกเล่นความแปลกใหม่ ที่เราใส่ลงไปกับโปรเจกต์ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนจากการนั่งขับหนึ่งคน เราอยากให้สามารถนั่งได้สองคน ก็เลยต้องมีการดัดแปลง ระบบบังคับเลี้ยวให้มาอยู่ด้านขวาแล้วก็สามารถมีที่นั่งให้คนทางด้านซ้ายนั่งได้ด้วย ขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับการทำงานของเรา อย่างที่เราบอกกันไว้ว่า เวลาเราครอบตัว body มาเนี่ย บริเวณฐานล้อเนี่ยมันหุบเข้าไปหน่อย นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไข ยกฐานล้อมันออกมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้อาจารย์ปิวนะครับเขาจัดการตัดแล้วตัว rack นะครับแล้วก็ต่อให้เรา เดี๋ยวเล่นเรื่องนี้ก่อน แน่นอนครับ เมื่อเราทำการขยายโครงสร้าง ของเจ้าตัวโปรเจกต์ mini car ออกมาสิ่งที่มันต้องทำมา ในลำดับต่อไปก็คือการย้ายเจ้าตัวแกนพวงมาลัยโดยการต่อยอยพวงมาลัยออกมาให้มาอยู่ทางด้านขวาเพื่อที่เราจะสามารถนั่งได้สองที่นั่ง นี่ครับ หลังจากการที่เรา ย้ายตำแหน่งของ rack เรียบร้อยแล้วนะครับตอนเนี้ย วิถีของแกนพวงมาลัยใช่ไหมพี่ปิว
ใช่
เราใช้เทคนิคแบบรถยนต์จริงเลยอันนี้ไปซื้อจากร้านเชียงกงมานะครับตัวละร้อยก็ เรียกกันในศัพท์ทางช่างเรียกยอยอะพี่
ใช่
อันนี้ครับเราก็ใช้สองตัวนี้พี่ปิวเขาเชื่อมไปแล้วตำแหน่งที่เราอยากได้จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้ แต่ทีเนี้ย ก่อนที่จะวัดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราเอาตำแหน่งขาเบาะให้มันลงแล้วเราลองนั่งจริงๆเลยดีกว่าพี่แล้วก็เอาหัววางว่า ให้มันอยากได้
ตำแหน่ง
ตำแหน่งไหนที่มันแน่นอน